อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อในเรื่องของการเขียนโปรแกรมในการติดต่อไปยังฐานข้อมูลนะครับ อ่าเราจะเขียน พี เอช พี นะครับ โดยใช้ PHP Data Object นะครับ ที่เราจะ connect ไปยังฐานข้อมูล MySQL นะครับ ก็ ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ โดยขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการสร้าง โฟลเดอร์เก็บโปรเจกต์ของเรานะครับ ให้เข้าไปสร้างใน โฟลเดอร์ root นะครับ ของเว็บไซต์เราจะอยู่ที่ dvamp world wide web นะครับ dvamp world wide web นะฮะ จริงแล้วเราได้สร้างตอน เราได้สร้างโฟลเดอร์ไว้แล้วนะครับ ตอนที่เราสร้าง อี อาร์ diagram นะฮะ โอเคนะครับ ที่เราสร้างเก็บไว้เป็น PHP PDO MySQL พัสดุนะครับ โอเคนะครับ ตอนที่เราเซฟไฟล์ อี อาร์ diagram มาไว้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ PHP PDO PHP ขีด PDO ขีด MySQL ขีดพัสดุนะครับ เวลาเราเราเข้านะครับ เราก็จะพิมพ์ localhost slash นะครับ ชื่อโฟลเดอร์เมื่อกี้นะครับ php ขีด pdo ขีด mysql ขีดพัสดุ นะครับ โอเคนะฮะ มันก็จะไปเรียกเอา ข้อมูลที่อยู่ในโฟลเดอร์นั้นมาแสดงให้เราเห็นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งข้างในมันมันไม่มีไฟล์ index นะครับ อ่า ก็จะมีไฟล์ที่เป็น MySQL Workbench แล้วก็ไฟล์รูปภาพที่เรา เรียนรู้กันนะครับ อันนี้ได้เซฟมาไว้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือโปรเจกต์ของเราอยู่ที่นี่นะฮะ โอเคนะฮะ โปรเจกต์ของเราจะอยู่ที่นี่ ทีนี้นะครับเราก็จะเปิดโปรแกรม Sublime ขึ้นมา ครับ ผมใช้ Sublime เวอร์ชัน สาม นะครับ โอเค uh, remove folder from project โอเค ผมก็จะ open นะครับ folder นะครับ open folder เราก็ไปเลือกโฟลเดอร์โฟลเดอร์นั้นนะครับ world wide dvamp world wide web นะครับ PHP PDO MySQL นะครับ แล้วก็ พัสดุนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็กด select folder นะครับ ก็จะขึ้น ตัว โปรเจกต์เราลักษณะนี้นะครับ อ่า โอเคนะฮะ นี่ก็น่าจะเคยทำนะครับใช่ไหมฮะ โอเค เราสร้างไฟล์ใหม่ครับดับเบิลคลิกนะครับ untitled นะครับ ในที่นี้เราจะสร้างไฟล์ที่ connect ไปยังฐานข้อมูล MySQL ที่เราได้สร้างไว้แล้วนะครับ อ่า โอเคนะฮะ พี เอช พี นะครับ เพื่ออให้เกิดสีสันนะครับ เพื่อให้เกิดสีสันเดี๋ยวเราเซฟก่อนนะครับ เซฟนะฮะ ไฟล์เซฟ เซฟเป็นไฟล์ที่มีชื่อว่า con dot php โอเคนะฮะ this file name is มีปัญหา try again ไม่ยอมให้สร้างฮะ พี เอช พี save อ๋อ มัน มันอยู่ใน Sublime นะครับ โอเค อ่า เราเซฟไว้ที่ dvamp www นะครับพัสดุนะครับ PHP PDO พัสดุ con dot php อ่ะ ไม่ได้เยอะฮะ This file name is อะไรเนี่ยฮะ reserve used by Windows choose another
อืมโอเค
อ่า db dbcon แล้วกันนะครับ ได้ไหมฮะ โอเค ได้แล้ว อะไรก็ได้ครับ อันนี้ตั้งชื่อว่า dbcon นะ โอเค อันนี้ผมใส่คอมเมนต์ว่า
เซฟไว้ในงานใช่ไหม
ในใน dvamp www แล้วก็พัสดุของเรา php PDO พัสดุนะครับไฟล์สำหรับเชื่อมต่อฐานข้อมูล โอเค อ่ะ เราใส่คอมเมนต์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวขยาย อ่า ไฟล์สำหรับเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ โอเค นะครับ เราจะเขียนอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็จะกำหนดตัวแปรขึ้นมานะครับ อืม host เท่ากับ h o host เท่ากับ local host นะครับ user เท่ากับ root นะฮะ pass เท่ากับว่างๆนะครับ ไม่มีอะไร db เท่ากับอะไรครับ PHP PDO MySQL แล้วก็พัสดุใช่ไหมครับ ชื่อฐานข้อมูลเรา ดูได้จากไหนครับ ดูได้จากตรงนี้นะฮะ PHP MyAdmin ตรงนี้ครับ อ่า PHP PDO MySQL พัสดุ นี่คือชื่อฐานข้อมูลครับ Copy ตรงนี้มาเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราจำได้เราก็พิมพ์ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะฮะ พัสดุ โอเค อันนี้ก็คือชื่อตัวแปรที่เราจะนำไปใช้นะครับ นี้ database host name นะครับ ชื่อ database host นะครับ database username อันนี้ database password นะครับ อันนี้เป็น database name นะครับ อันนี้ก็โอเคนะ ชื่อฐานข้อมูล อันนี้เป็นรหัสผ่านสำหรับเข้าฐานข้อมูล อันนี้เป็น username สำหรับเข้าฐานข้อมูล อันนี้เป็นชื่อ host นะครับ host name โอเคนะ โอเค นะครับ อ่า ทีนี้ เราจะเขียนนะครับ โปรแกรมสำหรับเชื่อมต่อไปยังฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ง่ายๆครับ new P D O นะครับ P D O เป็น object นะฮะ P D O เป็น object เป็นคลาสที่ถูกเขียนไว้แล้วนะครับ เราก็จะ new ขึ้นมา ทีนี้ในการ new class ใหม่ขึ้นมาเนี่ย จะต้องมีตัวแปรมารองรับนะครับ ก็คือตัวแปร con นะครับ เป็น object ที่เขียนที่ new มาจาก class P D O นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ con คือ object ที่ถูกสร้างมาจาก class P D O นะครับอ่าโอเคนะครับ ก่อนที่จะไปถึงตรงนี้นะครับ ให้ทำให้แน่ใจนะครับว่าตัว P D O extension ที่อยู่ใน P H P ของเราเปิดถูกเปิดการใช้งานหรือยังนะครับ นี่ก็คลิก W ไปที่ P H P แล้วก็ P H P extension นะครับทำให้แน่ใจว่า ตัว PDO MySQL ของเรามันถูก มีเครื่องหมาย ถูกอยู่ข้างหน้าหรือยังนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ก็จะมีแล้วนะฮะ โอเคนะครับ อ่ะเราก็ใส่ ตัวตัวแปรเข้าไปนะครับ MySQL host เท่ากับ อะไรครับ host นี่ อ่า db name ชื่อ database มีค่าเท่ากับ นะครับ db อ่า comma นะครับ ตามด้วย user นะครับ ตามด้วย hash นะฮะ โอเค user รหัสผ่านนะครับ ตามด้วย array P D O เดี๋ยวเราจะเซต default ของ character set นะครับ MySQL attribute init นะครับ command นะครับ init command เป็น set name U T F แปด โอเค มองเห็นไหม อ่า นะครับ set name เป็น U T F แปด นะครับ นี่ก็คือ เชื่อมต่อไปยังฐานข้อมูลนะครับ save นะฮะ Control S ก็ได้นะครับ หรือไฟล์ save ก็ได้นะครับ นะครับ สิ่งที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมาย slash สองครั้งนี้ก็คือ comment นะฮะ comment หมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาที่มีการประมวลผลไฟล์ พี เอช พี เนี่ย ตัวนี้จะไม่ถูกประมวลผล โอเคนะฮะ ซึ่งคอมเมนต์เราคอมเมนต์ได้หลายแบบนะฮะ อย่างเช่น ใส่เครื่องหมาย sharp นี้ก็ได้นะครับ อ่า sharp นี่ก็ อะไรก็ได้นะครับ x x x นะครับ อีกอันหนึงก็คือคอมเมนต์แบบ slash ดอกจันนะครับ นะครับ แล้วก็ดอกจัน slash นะฮะ อันนี้คือคอมเมนต์หลายบรรทัดนะครับ คอมเมนต์หลายบรรทัดนะครับ โอเคนะ เริ่มจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ อันนี้คือคอมเมนต์ โอเคเนาะ ให้เรารู้ให้เราได้ได้รู้เฉยนะครับ ใส่ sharp ก็คือคอมเมนต์อ่า slash ดอกจันดอกจัน slash อ่า ก็หลายบรรทัดนะครับ ส่วน slash สองครั้งสองครั้งนี่คือ คอมเมนต์เหมือนกัน อันไหนก็ได้นะครับ โอเค คอนเซปต์นี้ก็คือว่าเราประกาศตัวแปรไว้ก่อน นะครับ โอเคนะฮะ ประกาศตัวแปรไว้ก่อน หลังจากนั้นนะครับ โอ้อันนี้ผมเขียนผิดนะ local นะฮะ L O C A L นะฮะ local host นะครับ ประกาศตัวแปรไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ นำตัวแปรนั้นมาใช้งานตาม เห็นไหมฮะ ข้างใน นะฮะ ข้างใน โดยใช้จุดในการเชื่อม นะเชื่อมข้อความนะครับ โอเค อันนี้ไปดูเพิ่มเติมได้ในส่วนของ พี เอช พี ดอท เน็ต นะครับว่า คำสั่งในการ new P D O เนี่ยมันมันต้องการค่าอะไรบ้างนะครับนี่นี่ก็คือเชื่อมต่อไปยัง MySQL มันต้องการแค่นี้นะครับ อันแรกก็คือ provider นะครับ ก็คือตัว ตัว host กับตัว ดี บี นะครับ ดูคอมมาเป็นหลักนะครับ ดูคอมมาเป็นหลัก host กับ ดี บี เนี่ย นะครับเป็นการระบุตัวแรกเลยว่าเชื่อมต่อแบบ MySQL host มีค่าเท่ากับตัวนี้ แล้วก็ปิดนะครับ semicolon นะครับ แล้วก็ db name มีค่าเท่ากับ db ตัวนี้นะครับ จากนั้น comma username นะ comma user ก็คือ root comma อีกตัวหนึ่งก็คือ password ก็คือตัวนี้ ส่วน comma ตัวสุดท้ายก็คือเป็น option เสริมนะฮะ option เสริมในที่นี้ก็คือเราจะกำหนดให้มันเป็น ภาษาไทยนั่นเองนะครับกำหนดให้มันเชื่อมต่อ แบบ ยู ที เอฟ แปด นะครับ โอเคนะ เชื่อมต่อแบบ ยู ที เอฟ แปด อ่า เราก็จะได้ การเชื่อมต่อที่ใช้ภาษาไทยได้ เพราะว่าตอนที่เราสร้าง Database เราใช้ ยู ที เอฟ แปด Unicode ใช่ไหมฮะ โอเค นะฮะ อันนี้คือ connection นะครับ อ่า ลอง test ดูครับ อ่า เมื่อกี้เราเปิดตัวนี้ครับ refresh อ่ะเห็น dbcon เห็นไหมครับ เจอไหม localhost slash ชื่อ project เห็น dbcon นะครับ อ่า โอเคครับ ลองเปิดเข้าไปดูครับ มันจะว่างๆ ไม่มีอะไร อ่า ที่ลองทำให้มัน error ครับ สมมุติว่า อ่า ผมเปลี่ยนชื่อ ชื่อ database อ่ะ ใส่ x เข้าไปข้างหลัง นะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น โอเคนะ ถึงมัน error แต่ว่ามันก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้น โอเคไหมครับ ทีนี้เราจะทำยังไง อ่า วิธีการตรวจเช็คว่ามัน error หรือไม่ error นะครับ มันใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ผม cancel ไป ให้ใส่นะครับ คำสั่งนี้นะครับ try นะครับ try นะครับ try คืออะไรครับ คือทดลองฮะ ลองทำอันนี้ก่อนนะครับ catch โอเคนะ try catch ใช้ try and catch เข้ามาช่วยนะครับ โอเค P D O x exception ex E แล้วกันนะฮะ อ่า หมายความว่าไงครับ หมายความว่าทดลองทำอันนี้ก่อน ทดลองทำอันนี้ก่อน ถ้า ถ้ามัน ถ้ามันผ่านมันไม่มี error ก็ ก็ผ่านไป แต่ถ้ามันมี error ปุ๊บ อ่า เราจะใช้ catch ในการดักจับ error ในที่นี้เราจะดักจับ P D O exception นะครับ ถ้ามันเกิด exception ก็หมายความว่ามันมีอะไรผิดพลาดบางอย่าง ให้มันเอาไปเก็บไว้ในตัวแปร e โอเคนะ ถ้ามันผิดพลาดอะไรให้มันเอาไปเก็บไว้ในตัวแปร e แล้วเราทำการ echo ออกมา echo e get message โอเคนะ อันนี้เป็น object แล้วนะครับ ก็คือ เอ่อ get message มันออกมาว่ามัน error อะไร โอเคนะครับ อ่า ดักจับ error แล้วเก็บไว้ใน e แสดงออกมาหน้าจอ โอเคนะ อ่ะทดลองดูนะครับ หลังจากที่เราใส่ try and catch แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว Error ก็จะโชว์ออกมานะครับ Unknown database PHP PDO MySQL นะครับ พัสดุ X ไม่มีนะครับ เมื่อกี้เราใส่ X เข้าไปใช่ไหมฮะ ใส่ X ตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าถูกต้องแล้วครับ ถ้าถูกต้องนะ ก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่ไม่มี error โอเคนะ อันนี้ก็คือ อ การ ใช้ try and catch มาช่วยในการดักจับ error นะครับนะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เมื่อมัน connection ได้ใช่ไหมครับ เลือก database ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเอาไปเก็บไว้ในตัวนี้ครับ ใน object ตัวนี้ที่มีชื่อว่า con นะฮะ จริงๆ con ตัวนี้จะเป็น instance นะฮะ เป็น instance ของ object อ่า instance ของ class นะครับ instance ของ class ก็คือเมื่อเมื่อถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะครับเป็นเป็น object เป็น instance นะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเรียกใช้ method ต่างๆ ที่อยู่ในคลาสนี้ได้เรียบร้อยนะครับอย่างเช่น method ในการ execute method ในการ prepare method ในการ query method ในการ fetch ข้อมูลอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็น step แรกของการเชื่อมต่อไปยังฐานข้อมูล MySQL นะครับ โดยใช้ PDO นะครับ PHP Data Object นะครับ ก็ คอนเซปต์ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะ อ่า เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ โอเค